สวัสดีครับจาก cherrynatshop dot com นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยว เราก็จะมาสาธิตการใช้งานนะครับตัวที่ชาร์จ โน้ตบุ๊กนะครับในรถยนต์ทุกรุ่นนะครับเราก็สามารถนำมาดัดแปลงนะครับต่อใช้กับไฟบ้านได้ด้วยนะครับก็เป็นอะแดปเตอร์ของโน้ตบุ๊กนี้ทันทีไปเลยนะครับก็อุปกรณ์ที่เราต้องจัดหาหรือว่าซื้อเพิ่มขึ้นมานะครับเพียงแต่คุณพี่ไปหาซื้อนะครับ ท่านไปหาซื้อตัว แปลงไฟบ้านนะครับเป็นไฟรถนะครับก็มีรูแบบนี้นะครับอันละประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทนะครับเราก็มาต่อนะครับ ต่อนะครับ ต่อตัวที่ชาร์จโน้ตบุ๊กที่ใช้กับรถยนต์เมื่อกี้นี้นะครับ ครับเพียงต่อเท่านี้นะครับตัวนี้ก็สามารถทำงานได้นะครับก็เหมือนว่าเราใช้ไฟจากรถยนต์นะครับ แล้วก็โน้ตบุ๊กนี้ก็ทำงานทันทีนะครับแล้วก็สามารถใช้ ชาร์จโน้ตบุ๊กได้ทันทีนะครับก็เขาเรียกว่ามีสารพัดประโยชน์นะครับใช้ที่บ้านก็ได้ใช้ในรถยนต์ก็ได้นะครับ เอาไปใช้กับโน้ตบุ๊กรุ่นไหนก็ได้นะครับก็คุ้มค่านะครับอันเดียวก็ใช้ได้ทั้งบ้านเลยนะครับ โอเคนะครับจาก cherrynatshop dot com ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ